รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตกับผมอาจารย์ A อ A Think Plus เป็นผู้ดำเนินรายการ และวันนี้ฮะเราจะมาสัมภาษณ์แบบเปิดใจนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท แกรนด์โกลบอลอินโนเทค ขอต้อนรับอาจารย์สุชาติลูกอ้อนครับ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เชิญนั่งเลยนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์เอ ครับผม
อาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีครับอาจารย์เอ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับปกติอาจารย์ก็จะเป็นนักพูดเป็นผู้บริหาร
ใช่เลย
และล่าสุดเห็นบอกว่าไปเปิดตัวเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแกรนด์โกลบอลอินโนเทคเป็นไปเป็นมาอย่างไงอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนะฮะ
ครับ ครับผม เรื่องเรื่องนี้ถ้าถ้าพูดยาวๆคงใช้เวลาพอสมควรนะ
ครับ
ก็อันแรกต้องขอบคุณอาจารย์เอนะครับที่ให้โอกาสมาพบกับอาจารย์เอในรายการ
ครับ
The Coach นะก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะในรายการนี้นะฮะ คือในส่วนนี้ผมมองว่าเรื่องที่เราสามารถเข้ามาทำงานอีก step หนึ่งได้เนี่ย
ครับ
มันมันเป็น timing ฮะอาจารย์เอ timing ผมมองว่าในเรื่องของความสามารถกับคำว่าโอกาสมันมาพร้อมกันหลายคนอาจจะมีความสามารถแต่ไม่ได้มีโอกาสก็ไม่สามารถทำได้หลายคนมีโอกาสแต่ไม่มีความสามารถก็ทำไม่ได้เช่นกันเผอิญว่าในช่วงนี้นะครับอย่างที่อาจารย์เอทราบคือ สองอย่างมันมาพอดีแล้วมันมาบรรจวบเหมาะในเวลานี้พอดี
อ่าอ่า ครับ
ผมก็เลยได้มีโอกาสได้รับนะฮะทำหน้าที่เป็น เอ็ม ดี หรือกรรมการผู้จัดการที่บริษัท
ครับ
Grand Global Innotech ครับแล้วก็มีโมเดลแพลตฟอร์มที่น่าสนใจก็เลย
อ่าฮะ
ลุยงานด้านนี้ครับอาจารย์เอ
ครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนที่รู้จักอาจารย์ก็จะรู้จักในนามของนักพูดนะ
ครับผม ครับ
อ่าอ่าทำฝึกอบรม
ครับ
แต่วันนี้โอ้โห มันอีกบทบาทหนึ่งเลยอาจารย์จะบริหารแบบเต็มตัวเลย
ครับ
หนักใจไหมอาจารย์
หนักใจไหมผมว่าไม่ไม่ใช้คำว่าหนักใจดีกว่าน่าจะเป็นคำว่าท้าทายมากกว่า
ครับ
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เราเรียนจบนะฮะเราก็ไม่ได้ทำงานตรงสายกันมานานมากนะฮะ
ครับ
<laughs> คือผมเป็นคนหนึ่งที่จบศิลปะนะฮะแล้วก็ไม่ได้ทำงานศิลปะเท่าไหร่ผมจบอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแต่หลังจากนั้นพอเข้ามาทำงานเป็นผู้จัดการผมก็เป็นผู้จัดการจากที่อื่นมาก่อนนะครับจากบริษัทหลายบริษัทเลยนะฮะแล้วก็ จากนั้นก็มาเป็นนักพูดนะฮะเป็นนักบรรยายแล้วก็ทำบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการ training ของตัวเองนะฮะ
ครับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างการเป็นนักพูดและการเป็นผู้บริหารนะฮะและล่าสุดก่อนที่จะมารับตำแหน่งเป็น
อืม
เอ็ม ดี ของบริษัท Grand Global Innotech ผมก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาบริษัทมาก่อนเพราะฉะนั้นก็จะเห็นมุมมองหลายๆอย่างของหลายๆบริษัทว่า
ครับ ครับ
เอ๊ะบริษัทแต่ละบริษัทเขาเขาขาดตรงไหน
อื
นะฮะแล้วก็เขาควรจะเติมเต็มอะไรยังไงจนกระทั่งมันกลายเป็นข้อมูลมาอยู่ในตัวเราแล้วพอมาถึงเวลาที่เราได้
ครับ
action ทุกทางครับอาจารย์เอ
ครับ
มันก็เลยดูว่า ตรงนี้ที่มาเป็น เอ็ม ดี หรือกรรมการผู้จัดการของบริษัท Grand Global Innotech ไม่ใช่คำว่า น่ากลัวนะ
อ่า
<laughs> ผมมองว่าเป็นเป็นโอกาสแล้วก็เป็นคำว่าท้าทาย
เป็นโอกาสเป็นโอกาสครับ ครับ
นะฮะผมก็เลยมองว่าโอเคในเมื่อโอกาสมาตรงนี้แสดงว่า
เอาละ
มันก็น่าจะเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้ด้วยเช่นกันกับบริษัท
ครับ
Grand Global ครับผม
ครับเอาละฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาพูดถึงมุมมองในธุรกิจนะครับของอาจารย์สุชาติลูกอ้อนครับพักกันสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตในช่วงที่สองนะฮะเราพูดคุยกับอาจารย์สุชาติลูกอ้อนนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับผม
แกรนด์โกลบอล อินโนเทค นะฮะวันนี้อาจารย์จะพูดถึงแนวทางในการทำธุรกิจถูกไหมฮะ
ครับผม
ของบริษัทนะครับมีแนวทางยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่ามันพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ปรับเข้ากับสภาพที่มันเกิดขึ้นจริงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องทำโมเดลที่มันถูกที่ถูกเวลาถูกความต้องการของแต่ละยุคแต่ละสมัยเพราะฉะนั้นบริษัท
ครับ อ่าฮะ ครับ
Grand Global Innotech เนี่ยนะครับก็มีมีแนวทางที่น่าสนใจเกิดขึ้นซึ่งแนวทางของระบบแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาเราเราเรียกว่า
ครับ
จี โฟร์
เห็นบอกว่าแพลตฟอร์ม จี โฟร์ ถูกไหมฮะครับ
ใช่ครับชื่อจี โฟร์ ครับผม
คือคืออะไรแพลตฟอร์มนี้อาจารย์
จี โฟร์ เนี่ยเป็นการนำสี่องค์ประกอบนะฮะที่จะมาตอบโจทย์ในในการสร้างธุรกิจแนวใหม่ของยุคโควิด
อ๋ออ่า ครับ
สิบเก้า เนอะน่าจะเป็นยุคนี้นะ
อ่า
<laughs> ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ครับแล้วก็ใช้แพลตฟอร์มทั้งสี่เข้ามารวมกันเพื่อสร้างให้คนที่เข้ามาสู่ระบบธุรกิจของเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายสูงสุดนะครับ
อ่าฮะ
โดยทั้งสี่อย่างเนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับอาจารย์เออันแรกก็คือในส่วนของบริษัท
ครับ
Grand Global นะฮะเราใช้
อ๋อ G G ตัวแรก
ใช่ G ตัวแรกคือ Grand Global
อ๋ออ่าอ่า ต้องมีบริษัทก่อน
ใช่ครับ <laughs> ก็คือบริษัท
ครับ
Grand Global เนี่ยเป็นบริษัทที่ต้องการที่จะสร้างในส่วนของผู้บริโภคครับ นะเราต้องการที่จะสร้างผู้บริโภคที่เป็นเครือข่ายผู้บริโภคเข้ามาเพื่อที่จะให้เขานั้นสามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆรวมถึงรายได้ผ่านการบริโภค
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นตลาดที่ผมบอกว่าเป็นแมสตรงนี้เป็นตลาดเป็นแมส
อือฮึ
ดังนั้นตอนนี้ฮะด้วยการที่คนแต่ละคนต้องอยู่ในบ้านไม่สามารถออกไปข้างนอกได้
อ่าอ่าออกไปข้างนอกไม่ได้
ถูกต้องครับ
ครับ
ดังนั้นตอนนี้คนที่ไม่เคยซื้อของออนไลน์ก็ซื้อ
อ่าอ่าอ่า
คนที่ไม่เคยขายของก็ต้องขาย
ครับเพราะมันออกไปขายข้างนอกไม่ได้
การซื้อ ถูกต้องครับอาจารย์ดังนั้นทั้งซื้อทั้งขายเนี่ยมันผ่านระบบนี้เป็นทั้งหมดเลยแต่ส่วนใหญ่เวลาเราซื้อคือเราไม่ได้สิ่งต่างๆกลับมานอกจากสินค้าที่เราซื้อ
อืม อ่าฮะ
ดังนั้นบริษัท Grand Global เนี่ยก็นำแนวทางนี้ก็คือมาว่า ถ้าหากเขาซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตในประจำวันของเขาเนี่ยผ่านบริษัทแกรนด์โกลบอลเขาก็จะได้ในส่วนของธุรกิจตามไปด้วยครับ
อ๋อ อ่าฮะ แสดงว่าก็มีสินค้าหลากหลาย
ถูกต้องครับ
อืม
แล้วสินค้าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูงเป็นพรีเมียมเลย
ครับ เห็นบอกว่ามีโรงงานผลิตเองเลย
ถูกต้องฮะ
โอ้โห
โรงงานตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ
partner ของบริษัทแกรนด์โกลบอล
อ่าฮะ
อินโนเทคนะครับก็ชื่อว่าโรงโรงงานเซนขออนุญาตเอ่ยนามเนาะก็คือชื่อโรงงานเซนซึ่ง
ครับ
โรงงานเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าที่เป็นเกรดพรีเมียมและสินค้าทุกชิ้นทุกชนิดที่ผลิตออกมาเนี่ยจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคอยู่เสมอครับ
อ่าฮะ อืมไม่น่าอาจารย์ถึงเลือกนะฮะ
นะฮะ
<laughs> ว่าดูแล้วมีประสบการณ์ความรู้มากมายตรงนี้นะฮะ
ใช่ส่วนหนึ่งที่ผมตัดสินใจเข้ามาร่วมเนี่ยก็ก็คือเรื่องโรงงานด้วยนะฮะก่อนที่จะเปิดบริษัทแกรนด์โกลบอลแล้วก็เข้ามาบริหารเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือในเรื่องของโรงงานผมได้ไปสัมภาษณ์กับเจ้าของโรงงานเนาะแล้วก็
มีโอกาสได้ไปพูดคุยเองเลย
ถูกต้องฮะแล้วผมชอบมากๆเลยก็คือแนวทางที่ว่าผมก็บอกว่า
อ่า
สินค้าเนี่ย คือถ้าหากเราทำแล้วบางทีราคาราคามันสูงราคามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่าอ่าเข้าไม่ถึงอีก
ใช่เข้าไม่ถึงลูกค้าเข้าไม่ถึง
ครับ
ซึ่งทางโรงงานตอบมาแล้วแล้วผมประทับใจมากเลยก็คือว่าโรงงานบอกว่า
ครับ
โรงงานของเราเวลาผลิตสินค้าเราเน้นที่คุณภาพเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าหากทำสินค้าที่ราคาถูกแต่เสียคุณภาพตรงนั้นไปโรงงานไม่ทำ
ก็ก็ ไม่ไม่น่าไม่น่าดีอีก
ใช่ใช่ผมผมฟังอันนี้โอเคเลยมั่นใจมากเลยว่าคอนเซปต์และแนวทางของโรงงานนั้นคือสินค้าพรีเมียมจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นฮะ
อืม อืม
G ที่หนึ่งอย่างที่เรียนไปก็คือ Grand Global Innotech นะครับสร้างตลาดเครือข่ายผู้บริโภคขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วผู้บริโภคสามารถได้ benefit หรือผลตอบแทนต่างๆกลับไป G ที่สองคือ Grand Innotech นะครับ
อ่า
แล้วโรงงานเนี่ย จะเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าให้เรา นอกใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นโรงงานที่ผลิตสินค้า
มีบริษัทมีผู้ผลิต
มีบริษัทแล้วมีโรงงานเป็นของตัวเอง
อ่ามีโรงงานแล้วที่ดูครับ
นะครับ มีบริษัทที่เราบริหารจัดการทั้งในเรื่องของระบบภายในระบบบริการรวมไปถึงผู้บริโภคอันนี้คือจะอยู่ใน
ครับ
Grand Global Innotech
ครับ
อันที่สองโรงงานที่ผลิต
อือฮึ
ก็จะผลิตสินค้าเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในตลาดของเราจริงๆคือเรามีกลุ่มผู้ผู้บริโภค
อืม อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีศูนย์วิจัยแล้วก็มีโรงงาน
โอ้โห
นะข้อมูลที่เราจะได้ก็คือข้อมูลจากผู้บริโภคของเราที่อยู่ในระบบของเราก็จะสะท้อนมาว่าสินค้าที่ต้องการตอนนี้คืออะไร
ครับ อืม ครับ อืม
เราก็จะได้โจทย์ตรงนั้นครับมาศึกษาวิจัย
ครับ
แล้วก็ผลิตออกมา
อือฮึ
ที่โรงงานของเราเพราะฉะนั้นก็จะโยงใยกันในระบบเลยครับ
โอ้โหแล้วแล้ว G ที่สามที่สี่
G ที่สามนี้จะเป็นในส่วนของการตลาดที่เป็น e-commerce
อ๋อครับ
นะครับเขาเรียกว่า G Shopping
อืมอืม
G ที่สามคือ G Shopping ฮะอาจารย์เอกก็คือ
ครับ ก็น่าจะมีระบบ
อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อสินค้าผ่านระบบอย่าง จีจี
อ่าฮะ
ของเราอันแรกนะครับ
ครับ
G แรกของเราก็คือเป็นบริษัทที่ผู้บริโภคได้ผลตอบแทนกลับมา
ครับ
จากการบริโภคสินค้า
อ่าฮะ
นะครับส่วน G ที่สามที่เป็น G Shopping นั่นก็คือ
ครับ
เปิดโอกาสให้
การซื้อขายแล้วครับอ่าอ่ามีระบบครับ
ใช่เป็นระบบ คล้ายๆกับซิงเกิลครับก็คือสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในระบบ
อ๋อ
จีจี แรกของเรา
อ๋อ ครับ
ก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อเปิดโอกาสให้มีตลาดที่เปิดกว้างมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็จะมีการตอบรับในระบบที่เข้าถึงคนทั่วไปได้ด้วย
ครับ
นะฮะบางคนอยากจะซื้ออย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้อยากเข้าไปสู่ธุรกิจก็สามารถเข้าที่ G Shopping ได้เช่นกัน
ครับ G สุดท้าย
นะฮะส่วน G สุดท้ายสำคัญที่สุด
ครับ
นะฮะเพราะว่า G สุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่า จี เอ เอส เป็นระบบการอบรมพัฒนาความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกิจในยุคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้าไปสู่อนาคต
อืม ครับ
เพราะว่า จี เอ เอส นี่ย่อมาจากว่า Grand Academy System
อืมเป็นระบบเลย
นะครับก็จะเป็นระบบการเรียนรู้ของเราโดยเฉพาะ
ครับ
เพราะว่าแพลตฟอร์มที่เราสร้างมา จี โฟร์ เนี่ยมันเป็นรูปแบบเฉพาะ
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นจะต้องมีองค์องค์กรที่ให้ความรู้เฉพาะด้วยเช่นกัน ดังนั้นตรงนี้ครับก็เปิดเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้การ
อืม อ่าฮะ
ให้การเรียนรู้กับสมาชิกทุกคนนะครับ
ครับ
ดังนั้น ทั้ง สี่ จี เนี่ยก็จะอยู่ในระบบที่ครบถ้วน
อือฮึ
ก็คือมีทั้งธุรกิจ
ครับ
การบริโภค
ครับ
การผลิต
ครับ
และการให้องค์ความรู้ที่ถูกต้อง
ครบถ้วนเลย
ครับผมครบถ้วนเลยครับ
นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ อาจารย์สุชาตินะฮะจะมาตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ แต่ก่อนพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ทางรายการมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากฮะ พักกันสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับ ทุกท่านครับ เราเคยเจอชีวิตในช่วงที่เรานั้นรู้สึกว่ามันไม่มีทางไปต่อไหมครับเราเคยเจอในช่วงที่เขาเรียกว่าคิดอะไรไม่ออกไหมครับหรือเราเคยเจอในช่วงที่เขาเรียกว่ามืดแปดด้านใช่ไหมครับทุกท่านครับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้มันเกิดอยู่อย่างเดียวเลยครับนั่นก็คือเราเองไม่ยอมที่จะล้างสิ่งเก่าๆแล้วให้พื้นที่กับสิ่งใหม่ๆครับผมถามท่านนะครับว่าในหนึ่งวันท่านกวาดบ้านกี่ครั้งในหนึ่งวันท่านล้างจานกี่ครั้งในหนึ่งวันท่านถูพื้นกี่ครั้งในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนท่านล้างรถกี่ครั้งแน่นอนครับเราทำกันเป็นประจำเพื่อทำให้สิ่งเหล่านั้นมันสะอาดขึ้นแต่สิ่งที่ผมกำลังจะถามทุกท่านนั่นก็คือว่าแล้ววันนี้ความคิดของเราที่มันอยู่มา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีเราเคยล้างความคิดเก่าๆของเราไหมครับเพื่อที่จะมีพื้นที่ใหม่ๆให้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับความคิดที่ดีของเราถ้าหากท่านยังไม่ได้ทำสิ่งนี้ผมแนะนำให้ทุกท่านนั้นลองล้างความคิดเดิมๆแล้วสร้างความคิดใหม่ๆเพื่อสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับและพบกันใหม่กับอาจารย์สุชาติรูปอ่อนสวัสดีครับ
กลับเข้าสู่รายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตในช่วงสุดท้ายนะครับ วันนี้เราพูดคุยกับอาจารย์สุชาติลูกอ้อนนะครับซึ่งอาจารย์เป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ
ครับผม
บริษัท แกรนด์โกลบอลอินโนเทค นะฮะ อาจารย์ครับเมื่อสักครู่เราพูดคุยไปแล้วนะครับ
ครับ
เรามี สี่ โฟร์ ใช่ไหมสี่จี
ครับสี่จีจีโฟร์
นะสี่จี นะ
จี โฟร์
เป้าหมายในการจะทำธุรกิจของบริษัท แล้วก็คนไทยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับอาจารย์
ครับ อันแรกผมคุยในเรื่องของของคนไทยจะได้อะไรก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของยุคที่มันเกิดในเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ย
ครับ
มันสะท้อนได้หลายอย่างมากว่าปัจจุบันนี้คนเราเนี่ยลำบากมากถ้ามีรายได้ทางเดียว
อ่า ครับ
นะฮะเพราะว่าพอมีรายได้ทางเดียวปั๊บเนี่ยมันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมารายได้นั้นหยุดเลย
อืม หายไปเลย
ใช่ซึ่งตอนนี้ทุกคนสามารถเวิร์กช็อปจริงได้เลยในชีวิตจริงนะฮะ
ก็ต้อง ก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับดังนั้นก็ปัจจุบันเลยทำให้คนไทยนั้นเปิดใจมากขึ้นในการที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้สร้างรายได้เพื่อความปลอดภัยหลายๆทางนะครับดังนั้นในส่วนนี้บริษัท
ครับ
แกรนด์โกลบอลอินโนเทค เนี่ยเราก็มีตัวระบบธุรกิจตรงนี้ครับที่จะ support และช่วยให้คนไทยได้มีทางเลือกมากขึ้น
อืม ไอแพลตฟอร์มนี้นะฮะครับ
และ ใช่ครับแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้ตัวเองได้มากขึ้นนะครับและมันเป็นโอกาสที่ผมมองว่าคนไทยเปิดใจเรื่องนี้มากขึ้นกว่าสมัยก่อน
อืม อืม
สมัยก่อนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เรามีอาชีพเดียวแล้ว
ครับ
เราก็จะไม่ยอมทำอย่างอื่นเลย
แล้วไม่มีโควิดด้วยไงเขาเลยเห็นว่ามันไม่จำเป็น
ถูกต้อง ไม่จำเป็นถูกต้องฮะ
ครับ
ดังนั้นตอนนี้โควิดก็เลยมาบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วคุณทำได้คุณสามารถทำได้หลายกระเป๋าด้วยและมันดีกับคุณเพราะว่ามันทำให้คุณปลอดภัยนะฮะเพราะฉะนั้น
ต้องเตรียมแล้วนะ ครับ ครับ
พอมีความต้องการแบบนี้เราก็เลยสร้างธุรกิจที่ตอบโจทย์จริงๆฮะ ดังนั้นเราก็มองว่าเป้าหมายของบริษัท แกรนด์โกลบอล เนี่ยนะครับเราต้องการที่จะสร้างผู้บริโภค
อืม
ให้มีเส้นทางเติบโตไปจนถึงการเป็นเจ้าของแบรนด์ของตัวเองได้ในอนาคต
ครับ ครับ
นะฮะโดยผ่านระบบ จี โฟร์ ของเรานี่แหละครับ
อืม
ก็คือเข้ามาเป็นผู้บริโภคแล้วมีเส้นทางให้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับมีทั้งเครื่องมือความรู้
โอ้โห
อุปกรณ์ช่องทางที่จะสร้างรายได้ไปจนถึงการเป็นเจ้าของแบรนด์ในอนาคตได้เลย
พอดีฮะอาจารย์เข้าคำถามเลยเพราะว่ามันจะ
ครับผม
มันจะเข้ากับสิ่งที่อาจารย์แนะนำอยู่พอดีนะครับ
เชิญเลยครับผม
คำถามทางบ้านก็คือว่าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยฮะซึ่ง
อืม
มันเป็น work from home นะฮะต้องทำงานที่บ้าน
ครับ
รายได้หายสิครับอาจารย์
ครับ
บางคนไม่ได้มีงานทำหรือรายได้มันเป็นศูนย์เลยอาจารย์จะแนะนำยังไงบ้างครับ
อืม รายได้จริงๆแล้วรายได้มันไม่ได้หาย แต่เราไม่ไปเอามันเอง อาจารย์เอกเข้าใจที่ผมพูดนะฮะ ใช่ไหม
ครับ มันยังอยู่เหมือนเดิม
เพราะ ถูกต้องรายได้มาจากทุกที่นะครับจริงๆแล้วรายได้ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ในระบบของการทำตลาดออนไลน์หรือ
อ่า อืม
online marketing เนี่ย
ครับ
คือรายได้มันอยู่ในอากาศครับ เราสามารถคว้าได้ตลอดเพียงแต่เราไม่ไปคว้ามันเอง
อืม
เพราะเราจะให้เวลากับปัญหามากกว่าเวลาในการสร้างโอกาสใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยวิธีแก้ไขว่าจะทำยังไงคนไทยถึงจะมีรายได้ในยุควิกฤต
ครับ
จริงๆแล้วคำว่าวิกฤตมันมีมานานแล้วหลายยุคด้วย
อืม
และเราก็ปรับตัวเข้ากับทุกยุค
ครับ
แล้วมันก็มีอาชีพใหม่ๆมีการหารายได้ใหม่ๆมาตลอด ยุคนี้ออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้ามันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์เอกก็คือ
อืม ครับ
เราก็แค่ปรับตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วเปิดใจในการหารายได้
ครับ
ในมิติใหม่ที่มันเป็นยุคนี้
อืม
เท่านั้นรายได้เราจะเข้ามา
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรายังยังไปยึดติด กับ วิธีการสร้างรายได้แบบเดิมซึ่ง
เดิมๆ ครับ
ซึ่งมันมันไม่สามารถทำได้แบบปัจจุบันอย่างเช่น
อืม
สมัยก่อนถ้าเป็นระบบเราเราคุยกันก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมอาจารย์แล้วแต่ปัจจุบันมันอยู่ใกล้ชิดกันไม่ได้
ครับ อ่าอ่า
มันก็เปลี่ยนไป
ครับ
สมัยก่อนเราสามารถเดินเข้าบ้านใครก็ได้น็อกดอไปขายสินค้าก็ได้ถ้าเกิดเป็นนักขาย
อ่าอ่า ครับ
แต่ปัจจุบันไม่มีใครให้เข้าบ้านนะ
มันทำแบบนั้นไม่ได้อีกนะครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นแบบเดิม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับปรุงใหม่ แล้วไปต่อให้ได้
ครับ
สำคัญมากๆคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและไปต่อให้ได้เท่านี้ทุกคนสามารถสร้างรายได้ได้ครับ
ครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราก็ได้ รับสาระดีๆนะครับจากทางอาจารย์สุชาตินะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์สุชาติลูกอ้อนนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท แกรนด์โกลบอลอินโนเทค ไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณอาจารย์เอครับ
อย่าลืมนะฮะกลับมาติดตามรับชมรายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ผมกับอาจารย์สุชาติต้องลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกลับมาเปลี่ยนชีวิตคิดบวกกับผมอาจารย์เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ